วันนี้เราลองมาตรวจสอบไหนๆคุยเรื่องของเงินเฟ้อกันมาพอสมควรแล้วนะครับวันนี้เรามาตรวจสอบประเด็นนี้นะครับเรื่องของเงินเฟ้อว่าจะมีผลอย่างไรต่อเรื่องของการลงทุนกันบ้างวันนี้อยู่กับเราในสายเพื่อพูดคุยประเด็นนี้ผู้อำนวยการกลยุทธ์การลงทุน เอส ซี บี ซี ไอ โอ ธนาคารไทยพาณิชย์คุณเกษรีอายุตกะครับคุณเกษรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดรเวทคุณเฟิร์นและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
อยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อนะคะที่เราเห็นเลยนะคะก็คือสหรัฐมีการรายงานตัวเลขเดือนตุลาคมนะคะ
ค่ะ
หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในรอบกว่า สามสิบ ปีประเมินยังไงบ้างคะต่อนัยยะการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยมากขึ้นหรือเปล่าคะ
ค่ะสำหรับประเมินเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐในระยะต่อไปนะคะ เอส ซี บี ซี ไอ โอ ของเรานะคะก็มีมุมมองว่าอัตราเงินเฟ้อสูงนะคะยังมีแนวโน้มที่จะยืดเยื้อไปจนกระทั่งถึงกลางปีหน้านะคะคือกลางปี สองพันยี่สิบสอง โดยที่ถ้าเราไปดูตัวเลข Core พี ซี อี นะคะซึ่งเป็นตัวเลขที่เฟดเนี่ยใช้ในการที่จะชี้วัดเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อของสหรัฐนะคะเดี๋ยวเขาจะมีการประกาศตัวเลขนี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะคะเรายังคิดว่ายังมีแนวโน้มออกมาเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะตามการคาดการณ์ของ Bloomberg จากรูปซ้ายมือนะคะเราจะเห็นว่า Bloomberg เองเนี่ยนะคะนักเศรษฐศาสตร์เขาคาดว่าตัว Core พี ซี อี นะคะจะอยู่ในระดับสูงสุดในช่วงสิ้นปีนี้ที่ระดับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็จะยังคงขยายตัวในระดับที่มากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งแรกของปีหน้าก่อนที่จะเริ่มชะลอลงในช่วงครึ่งหลังของปีหน้านะคะแต่ว่าระดับที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังอยู่สูงกว่าเป้าหมายของเฟดนะคะซึ่งเฟดตอนนี้เขาใช้เป็นเป้าหมาย average inflation targeting นะคะที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดูนะคะจะรูปขวามือเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว Core พี ซี อี ที่เฟดใช้ดูนะคะแล้วเราทำเป็นค่า moving average เนี่ยมันเกินกว่าค่า สองเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เป็นค่ากลางที่ทางด้านของ average inflation targeting ของของเฟดนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยกังวลกันว่าเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้เฟดมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้หรือเปล่านะคะซึ่งเราก็ต้องมาดูแนวโน้มของเงินเฟ้อกันก่อนนะคะบน เอส ซี บี ซี ไอ โอ เรามองว่าตัวเงินเฟ้อนะคะในช่วงครึ่งหลังของปีหน้าเนี่ยน่าจะชะลอตัวได้นะคะแล้วก็การเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะเป็นการเพิ่มขึ้นเอ่ออยู่ในระดับสูงแต่ว่าไม่ได้โพลองไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีหน้านะคะสาเหตุที่เรามองว่าครึ่งหลังของปีหน้าจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยลดลงได้ก็คือในเรื่องแรกนะคะคือเรื่องของปัญหาด้านอุปทานเนี่ยมีแนวโน้มที่จะกลับมาปรับตัวดีขึ้นจากเรื่องการแก้ปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบโดยเฉพาะในส่วนของเซมิคอนดักเตอร์ที่เป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้างสำคัญในหลายอุตสาหกรรมที่เป็นพวก downstream เลยนะคะเพราะว่าเขามีการลงทุนในโรงงานของเซมิคอนดักเตอร์ใหม่แล้วก็จะมีการเริ่มผลิตสินค้าออกมาได้มากขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีหน้าแล้วก็จะมีการขยายกำลังการผลิตให้ทันกับอุปสงค์ที่ยังมีอยู่สูง ในส่วนต่อมานะคะความร้อนแรงของราคาสินค้าโภคภัณฑ์โดยรวมในปีหน้าเนี่ยก็มีแนวโน้มลดลง แล้วก็ยังมีในเรื่องของการที่กำลังแรงงานเนี่ยกลับเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่ออกไปจากช่วงโควิดนะคะ ก็เลยจะทำให้มันชะลอการเพิ่มขึ้นของค่าจ้างหรือค่าจ้างแรงงานหลายชั่วโมงได้นะคะ ซึ่งผลของเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้เฟดนะคะ น่าจะมีการดูประเมินในส่วนนี้นะคะ ซึ่งที่เราดูผลการประชุมของเฟดในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในรูปแรกเนี่ยเฟดเขาก็ได้บอกว่าเขาจะเริ่มทำ คิว อี tapering นะคะ โดยลดการเข้าซื้อเนี่ยประมาณ สิบห้า billion ดอลลาร์ต่อเดือนใช่ไหมคะ แล้วก็จะไปจบช่วงกลางเดือนมิถุนายน
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านของคุณพาเวลเขาระบุว่าการเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อส่วนใหญ่เนี่ยมาจากปัจจัยชั่วคราวนะคะ แล้วก็คาดว่าเงินเฟ้อจะชะลอลงในช่วงครึ่งหลังของปีหน้าเช่นเดียวกันกับที่เราคาด แต่ว่าทีนี้เนี่ยนะคะตลาดไม่ได้คาดการณ์อย่างนั้นนะคะ คือตลาดมองว่าเฟดน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยทั้งหมดสองครั้งนะคะ
ค่ะ
ในปีหน้าโดยที่ สะท้อนจาก Fed Fund Future นะคะ บ่งชี้ว่าการขึ้นดอกเบี้ยนะคะ จะมีอยู่ประมาณ สอง ครั้งในปีหน้า แล้วก็ประมาณ สี่ ครั้งทั้งหมดจนกระทั่งถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่ง เอส ซี บี ซี ไอ โอ ของเราคาดว่าเฟดจะยังไม่รีบขึ้นอัตราดอกเบี้ยทันทีหลังจากเสร็จสิ้นการทำ คิว อี Taper ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะคะ แต่ว่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเพียงหนึ่งครั้งในช่วงครึ่งหลังของปีหน้าเนี่ยนะคะ เป็นอย่างเร็ว เพราะว่าเรามองว่าแรงกดดันเรื่องของเงินเฟ้อในช่วงครึ่งหลังทั้งจากเรื่องของค่าจ้างแล้วก็ราคาสินค้าเนี่ยไม่ได้มีแนวโน้มที่จะเร่งตัวมากขึ้นเท่าไหร่นักนะคะ อย่างที่เมื่อกี้ได้เรียนไปในเรื่องของการกลับมาของกำลังแรงงานนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราก็คิดว่าทางด้านเฟดเองอาจจะเผชิญแรงกดดันบางส่วนนะคะ ทางด้านการเมือง และอาจตัดสินใจที่จะขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยในการประชุมวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคมก็ได้ เพราะว่าอาจจะรอให้จบสิ้นตัว ยู เอส Midterm Election ที่จะจัดขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายน ปีหน้าก่อนนะคะ
อื ม
และรวมทั้งการปรับเปลี่ยนกรรมการของเฟดสามท่านใหม่นะคะ มาแทนที่ทางด้านของตัวคุณคอเรสที่เป็น Board of Governor หรือว่าคุณโรเซนเจนนะคะ ประธานเฟดสาขาบอสตัน แล้วก็คุณแคปแลนนะคะ ประธานเฟดสาขาดัลลัส ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดคนใหม่มาเราคิดว่ามีแนวโน้มที่จะ dovish มากขึ้น อันนี้คือเป็น baseline ของสมมติฐานเรา
อืม
แต่ถ้าไม่เป็นไปตามสมมติฐานคือเงินเฟ้อเนี่ยก็ยังสูงนะคะ ยังมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ มันก็จะทำให้ลบล้างคำพูดของเฟดที่เงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นปัจจัยชั่วคราวนะคะ แล้วก็จะเพิ่มความเสี่ยงที่เฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าคาดไว้ได้นะคะ ส่วน bond yield เองตอนนี้เนี่ยตลาดพันธบัตรเนี่ยเขา
ค่ะ
price in เรื่องของเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น กับดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไปแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าตัว bond yield ระยะสั้นเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ในเร็วกว่าในตัว bond yield ระยะยาวนะคะ ก็จะเห็นว่า curve เนี่ยมีการแฟลตมากขึ้น เรายังมองว่าภาพของ bond yield จะยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวทยอยเพิ่มสูงขึ้นในช่วงที่เหลือของปีนะคะ จาก สาม ปัจจัยหลักๆ คืออันแรกคือกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่กลับมาฟื้นตัวดีขึ้น ประเด็นที่สองก็คือการปรับลด คิว อี ของเฟดที่จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนนี้จนกระทั่งถึงสิ้นจนถึงกลางเดือนมิถุนายนปีหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะมีการคาดการณ์จำนวนครั้งในการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดแล้วก็คาดการณ์การทำ คิว อี tapering ของเฟดเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นด้วย และประเด็นที่สามนะคะ เป็นประเด็นในเรื่องของความคืบหน้าในการออกมาตรการกระตุ้นทางการคลังของสหรัฐ ที่เขามีการผ่านร่าง Bipartisan Infrastructure Bill ในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็จะมี Build Back Better ที่น่าจะเห็นความคืบหน้าภายในสิ้นปีนี้เนี่ยมันจะทำให้ต้องมีการขาดดุลงบประมาณเพิ่มมากขึ้น แล้วต้องออกบอนด์เพื่อนำมาใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะ ขนาดของแผนลงทุนระยะยาวภายใต้ Build Back Better ของคุณไบเดนเนี่ยน่าจะมีขนาดไม่มากเท่ากับที่เคยประกาศไว้ทำให้การเก็บภาษีรวมถึงการออกพันธบัตรเนี่ยน่าจะน้อยลงตามทำให้เราเลยมีมุมมองว่าสิ้นปีนี้นะคะ bond yield สิบ ปีของสหรัฐน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยๆทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ในปีหน้าอยู่ที่ระดับประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับคุณเกษรีครับไหนๆพูดถึงเรื่องของเงินเฟ้ออยากให้เล่าถึงเรื่องของ ผลกระทบของเงินเฟ้อนะครับที่จะมีต่อต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับต่อหุ้นสหรัฐในแต่ละส่วนแต่ละส่วนแต่ละ sector กันบ้างครับ
ค่ะ ถ้าเกิดเราดูจากในสไลด์รูปหน้าสองนะคะ จะเห็นว่าคือเรามองว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันส่งผ่านมาจากหลายส่วนนะคะ แต่ว่าส่วนที่สำคัญเนี่ยคือในเรื่องของราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะคะ ก็คือในการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมัน แล้วก็ในส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจากทางด้านของค่าจ้าง ก็คือในทางด้านของตัว supply เป็นหลักนะคะ คือในขณะที่ demand ที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นชัดเท่าไหร่นักนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามองว่าการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมัน แล้วก็ค่าจ้างแรงงานในช่วงที่ผ่านมานะคะ มันไปส่งผลกระทบทำให้ตัวดัชนีราคาผู้ผลิตเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่เราคาดว่าถึงแม้ว่าต้นทุนจะสูงขึ้น แต่ไม่น่าจะทำให้กำไรของการดำเนินงานก่อนหักภาษี หรือว่าตัว EBITDA margin ของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐเนี่ยนะคะ ปรับตัวลดลงมากนักนะคะ ทั้งนี้เนี่ยมันมีเหตุผลดังนี้นะคะ คือการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ คือถ้าเราไปดูรูปด้านขวามือนะคะ เราจะเห็นว่าสถิติในอดีตเนี่ยชี้ว่ากำไรจากการดำเนินงานก่อนหักภาษีของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือตัว EBITDA margin นะก็สามารถที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แม้ว่าดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่าตัว พี พี ไอ ของสหรัฐนะคะคือเงินเฟ้อเนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเราก็พิสูจน์ออกมาให้เห็นนะคะว่า correlation เนี่ยมันมีอยู่ในระดับค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวต้นทุนที่สูงขึ้นเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นส่วนที่จะทำให้ตัวส่งผลกระทบกับบริษัทมากเท่าไหร่นักนะคะ เราคิดว่า profit margin ของบริษัทจดทะเบียนยังมีแนวโน้มทรงตัวในไตรมาสสี่และน่าจะทยอยเพิ่มสูงขึ้นได้ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็หุ้นกลุ่ม Energy จะเป็นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากส่วนนี้ แล้วก็นอกจากนี้พอคนกังวลเรื่องเงินเฟ้อก็จะเข้าไปลงทุนในหุ้นกลุ่ม Cyclical แล้วก็ Value ซึ่งก็จะ support ให้ตัวหุ้นกลุ่ม
อืม
Financial ก็ perform ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของการเพิ่มขึ้นค่าจ้างนะคะ รูปซ้ายมือเนี่ยเป็นต้นทุนค่าจ้างนะคะ ที่สูงขึ้นเราจะเห็นเลยว่าที่มันที่มันอยู่ในระดับต่ำนะคะ คือตอนช่วงก่อนโควิด แล้วพอเจอโควิดปุ๊บค่าจ้างแรงงานเนี่ยก็สูงขึ้นเลย เพราะคนน่ะคือได้รับสวัสดิการ แล้วก็บางคนลูกยังไม่ไปโรงเรียนก็ยังไม่เข้าสู่กำลังแรงงาน ซึ่งเราคิดว่าไอ้เรื่องของการเพิ่มขึ้นของค่าจ้างเนี่ยมันจะกดดัน margin ได้ แต่ว่า กลุ่มนะคะที่เราไปดูในตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบไปด้วยกลุ่ม Tech กลุ่ม Healthcare กลุ่ม Internet Service ซึ่ง สาม กลุ่มนี้ค่ะเป็นกลุ่มที่เขาเนี่ยมีการใช้ labor intensive น้อย คือไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้กำลังแรงงานเป็นตัวสำคัญในต้นทุนการผลิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเรื่อง wage เนี่ยจะส่งผลกระทบกับกลุ่มพวกนี้น้อย แล้วก็นอกจากนี้สินทรัพย์ของกลุ่มเนี่ยจะเป็นพวก intangible asset คือสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน พวกสิทธิบัตร พวกแบรนด์เนม พวก อาร์ แอนด์ ดี ดังนั้นนะคะพอมันเกิดการขาดแคลนอุปทานเกิดขึ้นเนี่ยกลุ่มเหล่านี้ก็เลยไม่ค่อยได้รับผลกระทบมาก แต่กลุ่มที่จะได้รับผลกระทบจะเป็นกลุ่มที่พึ่งพาแรงงานมากๆ อย่างเช่นกลุ่ม consumer discretionary กลุ่ม consumer staple และกลุ่ม industrial แต่กลุ่มเหล่านี้เองนะคะก็ได้รับผลกระทบทางลบ แต่เขาสามารถที่จะผลักภาระต้นทุนที่สูงไปให้กับผู้บริโภคได้ เพราะว่าสภาพคล่องอะค่ะคือผู้บริโภคมีการออมสูง แล้วก็ยินดีที่จะใช้จ่าย เราจะเห็นตัวเลขเมื่อคืน retail sale เองก็ออกมาค่อนข้างดีแปลว่าคนเนี่ยยังยังมีเงินในการออกมาใช้จ่าย เขาก็สามารถผลักภาระตรงนี้ไปได้ทำให้ผลกระทบต่อ margin เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มากนักนะคะ แต่ว่ากลุ่มที่จะดีกว่าก็คือกลุ่มที่ labor intensive ต่ำอย่างพวกกลุ่ม tech กลุ่ม healthcare เป็นต้นค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้เราแนะนำกลยุทธ์ในการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอย่างไร หลายคนบอกว่าโหก็ทำ new high มาต่อเนื่องเลยยังลงทุนต่อได้หรือเปล่าคะ
อืม
ใช่เลยค่ะ <laughs> คือตอนนี้เนี่ยถ้าเราดู target ของดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ถ้าอ้างอิงบนดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเหนือเป้าหมายสิ้นปี target ที่หลาย ๆ สำนักวิจัยเนี่ยให้ไว้แล้วนะคะ แล้วพอเราไปดูการคาดการณ์ผลประกอบการในปี สองพันยี่สิบสอง คือในปีหน้าเนี่ยเราก็พบว่าจริง ๆ แล้วเขายังขยายตัวได้ต่อนะคะบนกำไร แต่ว่าการขยายตัวเนี่ยจะไม่โดดเด่นเมื่อเทียบกับปีนี้นะคะ
อืม
โดยที่ consensus เนี่ยเขาคิดว่าการเติบโตของกำไรในตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยโตประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่พอปี สองพันยี่สิบสอง จะโตเหลือแค่เพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ หรือว่ารายได้เองนะคะ ก็ชะลอลงในปีหน้าเช่นเดียวกัน สอดคล้องกับตัวเลข จี ดี พี ที่มีการค่อยๆ ทยอยปรับตัวลดลงนะคะ คือชะลอลงนะคะ ทีนี้เนี่ยการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐในช่วงที่ตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นมามากแล้วนะคะ เรายังเน้นการลงทุนแบบที่เรียกว่า selective มากกว่าการลงทุนแบบ broad based index นะคะ
อืม
โดยที่ประเด็นเรื่องที่เป็นปัจจัยเสี่ยงคือในเรื่องของ bond yield ที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะส่งผลกดดัน valuation นะคะ หรือ พี อี ของตลาดหุ้นสหรัฐที่เสี่ยงจะปรับลดลง ถ้าเกิดว่าแผนการขึ้นภาษีเนี่ยมันมันเอ่อคือถ้าเกิด bond yield เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ มันจะเสี่ยงให้ พี อี เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลดลง แล้วถ้ากรณีที่แผนการขึ้นภาษีเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็ยิ่งอาจจะทำให้ consensus เนี่ยออกมาปรับลด forecast ตัว อี พี เอส growth ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในปีหน้าเนี่ยลงได้อีก กลยุทธ์นะคะที่เราบอกว่าให้เป็น selective เนี่ยเราจะเน้นในกลุ่มทั้ง growth แล้วก็ value จะต้องมีทั้ง สอง กลุ่มนี้อยู่นะคะ คือถ้าเราดูรูปด้านรูปหน้าหน้าที่สามนะคะ จะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะหุ้นกลุ่ม growth แล้วก็ NASDAQ เนี่ยยังสามารถ perform ได้ดีแม้ว่าจะเผชิญแรงกดดันจาก valuation ที่ bond yield เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น นะคะดูจากรูปด้านซ้ายนะคะจะเห็นได้เลยว่า bond yield ตอนนี้มันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะคะก็เลยทำให้หุ้นกลุ่ม growth เนี่ยปรับตัวได้ดีแล้วก็ถ้าหากสมมุติว่าหุ้นเรามองว่าอย่างที่เราพูดตาม assumption ไปว่า bond yield มีแนวโน้มทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงต่อไปนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะกังวลว่าเอ๊ะมันจะทำให้หุ้นกลุ่ม growth เนี่ยมีการปรับตัวลดลงหรือเปล่านะคะดูได้นะคะว่าตอนนี้เองเนี่ย correlation ระหว่าง NASDAQ หนึ่งร้อย กับตัว bond yield สิบปีของสหรัฐเนี่ยมันลดลงนะคะคือมันติดลบลดลงนะคะแปลว่าหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะ perform ไปได้และประกอบกับถ้าเราไปดูสถิติในอดีตเนี่ยเวลาที่มีการทำ คิว อี taper นะคะในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบสี่ ใน หก เดือนหลังจาก taper เนี่ยหุ้น NASDAQ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยังสามารถเพิ่มขึ้นได้ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นกลุ่ม tech ก็เพิ่มขึ้นได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ แปลว่านะคะถึงแม้ว่า bond yield จะมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ แต่ว่า correlation ที่น้อยลงเนี่ยมันทำให้หุ้นกลุ่ม growth เนี่ยยังสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อนะคะแล้วก็เรามองว่าถ้าไป beyond ไปจนกระทั่งถึงตัวปีหน้าเนี่ยในช่วงครึ่งหลังของปีนะคะซึ่งเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยมันมีการ peak growth แล้วก็ earning momentum เนี่ยเอ่อมัน peak ไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีแนวโน้มที่เอ่อตัวหุ้นกลุ่ม growth นะคะยังสามารถที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้โดยเฉพาะที่ทำกำไรค่อนข้างโดดเด่นนะคะอย่างเช่นพวกกลุ่มที่เป็น quality growth แล้วก็ defensive growth นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม tech เช่นพวก software service นะคะหรือว่า consumer service นะคะรวมทั้งกลุ่ม healthcare ที่มีลักษณะที่เป็นทาง defensive และ growth ผสมกันในส่วนของหุ้น value นะคะคือในช่วงที่ผ่านมาก็ปรับตัวดีขึ้นแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเอ่ออยู่ในระดับที่ laggard คือถูกกว่าหุ้นกลุ่มตัวฝั่งของ growth นะคะในรูปถัดไปนะคะ เอ่อเราจะเห็นได้ว่า valuation ด้านขวามือที่เป็น forward พี อี นะคะหุ้นกลุ่ม value เนี่ยยังเทรด discount หุ้นกลุ่ม growth ค่อนข้างเยอะนะคะและถ้าเรามองว่าถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจเนี่ยของอเมริกาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นดีนะคะตัวดูจาก Citi Economic Surprise Index เนี่ยจะเห็นได้เลยในรูปซ้ายมือนะคะตัว ยู เอส เนี่ยเขาเริ่มฟื้นแล้วอันนี้เนี่ยมันจะ support ให้หุ้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการเปิดประเทศหุ้นกลุ่ม value นะคะยังสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ซึ่งเราคิดว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งนะคะหุ้นกลุ่ม value เนี่ยยังคงมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงยังต้องมีทั้งหุ้นกลุ่ม value แล้วก็หุ้นกลุ่ม growth เนี่ยอยู่ในพอร์ตการลงทุนค่ะ
อืม
ครับคุณเกษรีตรงนี้ขอสั้นๆนะครับว่ามัน all time high บ่อยๆมันเติบโตแบบนี้มันฟองสบู่ป่ะครับ
คือเวลาดูฟองสบู่นะคะเออมันจริงๆต้องดูว่าราคาเนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเกินปัจจัยพื้นฐานอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่านะคะซึ่งอันนี้นี่เตรียมเอ่อรูปในหน้าที่สี่มาพอดีเลยนะคะหน้าสุดท้ายนะคะมาพอดีเลยว่าถ้าเราไปดูนะคะเปรียบเทียบกับตอน
อืม
Tech Bubble นะคะเอ่อเราจะเห็นนะคะว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐในปัจจุบันเนี่ย
อืม
พี อี นะคะถ้าเราดูยาวๆเลยนะคะตอนตัวตอนตอน พื้นที่สีแดงจะเห็นว่าตอนนั้นนะคะยังเทรดพรีเมียมเทรดแพงกว่าตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นเนี่ยมันมีปัจจัยพื้นฐาน support นะคะที่สมเหตุสมผลคือไม่ว่าจะเรื่องของการระบาดที่ดีขึ้นนะคะการฉีดวัคซีนการเปิดประเทศการ แผนการใช้จ่ายทางการคลังผลประกอบการที่ออกมาแข็งแกร่งนะคะและมากกว่าคาด ซึ่งถ้าเราดูเส้นสีเหลืองด้านล่างเราจะเห็นเลยนะคะ ตอนที่เกิด Tech Bubble อะค่ะ มันตัวตัวตัว อี พี เอส growth นะคะมันอยู่ในระดับต่ำ แต่ตอนนี้เนี่ย อี พี เอส growth เนี่ยนะคะมันยังคงทยอยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้นะคะ บริษัทจดทะเบียนในกลุ่ม ไอ ที เนี่ยยังเติบโตได้ค่อนข้างดีในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็จะเห็นว่า Consensus เนี่ยยังคาดว่า อี พี เอส growth ของกลุ่ม ไอ ที เนี่ยจะโตได้อีกถึงประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วพอเราไปดูในแง่ของตัว
อืม
earning yield gap ที่เขาจะใช้วัดความน่าสนใจของการลงทุนหุ้นกับในเรื่องของตราสารหนี้เราก็พบว่า earning yield gap ของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในปัจจุบันนะคะ มันอยู่ที่ประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่ามันจะลดจากช่วงต้นปีลงมานะคะ แต่ว่าคือเวลาที่มันลดลงมา มันจะแปลว่าตลาดหุ้นเนี่ยน่าสนใจลดลงเมื่อเทียบกับตลาดตราสารหนี้นะคะ แต่ถ้าเราไปดูตอน
ค่ะ
dot-com bubble ที่ที่ได้วงเอาไว้เป็นพื้นที่สีแดงในรูปด้านซ้ายมือ จะเห็นว่าตอนนั้น earning yield gap ตอน dot-com bubble มันติดลบนะคะ ถึงสามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ ซึ่งบ่งชี้ว่าตอนนั้นเนี่ยตลาดหุ้นมันไม่น่าสนใจเลยเมื่อเทียบกับตลาดบอนด์แต่ตอนนี้เองเนี่ยมันยังอยู่ในระดับสูงกว่าตอนนั้น แล้วก็ยังน่าสนใจกว่าตลาดบอนด์อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าตลาดหุ้นไม่ได้อยู่ในภาวะฟองสบู่นะคะ
อืม
แล้วก็ยังมีปัจจัยสนับสนุนการเติบโตของกำไรบริษัทจดทะเบียนต่อไป แต่ว่านักลงทุนก็ควรตระหนักถึงความเสี่ยงที่อาจทำให้ตลาดปรับฐานนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของประเด็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดหรือว่า tightening ที่มากกว่าคาดนะคะ ถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นแรง โดยเฉพาะเงินเงินเฟ้อที่มันเพิ่มขึ้นจากฝั่งของ demand side นะคะ
อืม
เราก็มองว่าเงินเฟ้อคงน่าจะชะลอลงในช่วงครึ่งหลังของปีหน้าอย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
ครับ
จะทำให้เฟดไม่ต้องเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณเกษรีคะ
ก็ให้ลงทุนตามธีมนะคะ
อา
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณเกษรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเกษรี อายุตกะนะคะผู้อำนวยการกลยุทธ์การลงทุน เอส ซี บี ซี ไอ โอ นะคะชัดเจนค่ะว่าเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยปีหน้านะคะแต่อย่างไรก็ตามจะเป็นกลางปีหรือปลายปีขึ้นอยู่กับเงินเฟ้อเลยนะคะแต่ว่าบอนด์ยิลด์น่าจะขึ้นต่อด้วยนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจฟื้นลด คิว อี แล้วก็มีการขาดดุลเพิ่มขึ้นนะคะจากการทางด้านใช้เงินกันคลังก็เลยมีการออกบอนด์นะคะแต่ว่าอาจจะเก็บภาษีไม่มากยังพอเป็นปัจจัยบวกได้บ้างส่วนหุ้นสหรัฐไม่ใช่บับเบิลนะคะเพราะว่าตัว
อืม
earning per share หรือว่า อี พี เอส ยังโตได้นะคะแต่ถามว่ากลุ่มไหนดีทางด้านของคุณเกษรีบอกว่าก็ควรจะมีทั้ง growth นะคะแล้วก็ value เพราะว่า
อืม
growth ไปต่อได้แต่ value ราคา discount หรือว่าถูกกว่าเมื่อเทียบกับหุ้น growth นั่นเองค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ